มันมีหนังเรื่อง
สัญญาณมาหรือยังอามาแล้วนะคะ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ ก็ ขอสวัสดีนะคะ ใครมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มาฟังคลิปย้อนหลังได้นะคะ คือพอดีว่าตื่นเช้าแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยคือคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าก็กินเป็นประจำทุกๆวันเลยนะคะอ่าบางวันก็อาจจะอัดตอนเย็นด้วย แต่ว่าส่วนมากก็ทานตอนเช้า เพราะรู้สึกว่าตอนเช้าร่างกายก็คือแบบท้องว่างมาแล้วค่ะ อัดคอลลาเจนเข้าไปเลยนะคะ ถ้าเราขาดคอลลาเจนนะคะ ปัญหาอันดับแรกเลยปัญหาเรื่องผิวนะคะ ผิวแห้งเหี่ยว ผิวขาดน้ำพอผิวแห้งเหี่ยว ผิวขาดน้ำก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตามมาติดๆเลยนะคะ ด้วยความที่เราผิวอ่าไม่ฟูไม่มีอิลาสตินนะคะ เมื่อโดนแบบอ่าแสงแดดทำร้ายก็จะมีฝ้ากระรวมไปถึงผิวทั้งตัวผิวทั้งหน้าเลย ถ้าขาดคอลลาเจนนะคะก็ จะผิวอ่าแก่ก่อนวัยนะคะ ผิวแลดูไม่ลื่นไม่อ่าไม่ชุ่มน้ำนะคะ สภาพผิวแบบดูย่ำแย่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว item ที่ห้ามขาดเลยก็คือคอลลาเจนนะคะ Colla Zinc plus C กระปุกนี้เลยนะคะ ใครที่อยากมีปัญหา ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวที่ก็บอกนะคะ ก็แนะนำให้ทานเลย ส่วนใครที่แบบเป็นขานอนดึกนะคะ ขาขานอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำงานเยอะแล้วก็นอนดึกนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบอ่า ไม่ค่อยนอนตามเวลานะคะ ใครที่ไม่อยากมีปัญหาเรื่องแบบริ้วรอย แพนดงแพนด้านะคะ มีตีนกาต่างๆนะคะ นอกจากการทาครีมแล้ว คอลลาเจนนี่แหละตรงจุดที่สุดเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าอ่าเป็นอ่า item ที่ฟื้นฟูสภาพผิวที่แบบโทรมกู้ผิวโทรมกู้ผิวเสียนะคะ กู้แพนด้านะคะ นอนดึกมีปัญหาเรื่องสิว สิวฮอร์โมนต่างๆนะคะ สิวที่แบบอ่าทำให้ เป็นสเตียรอยด์สิวสเตียรอยด์นะคะ สิวที่แบบเป็นปื่นทั้งหน้านะคะ ก็สามารถทานคอลลาเจนได้เลยนะคะ รวมไปถึงปัญหาสุขภาพนะคะ สุขภาพนะคะ ถ้าขาดคอลลาเจนนะคะ สุขภาพ อ่าเป็นอันดับหนึ่งก็คือข้อเข่านะคะ คือเข่าจะดังก๊อบแก๊บน้ำไขไขข้อลดลงนะคะทำให้แบบมันเกิดการเสียดสีเกิดขึ้นนะคะทำให้เรามีอาการเจ็บ มีอาการปวดนะคะ ไม่ว่าจะลุกจะนั่งจะเดินต่างๆนะคะ นั่งนานลุกต่างๆมันจะมีปัญหาเรื่องเข่าดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บสุดท้ายก็คือเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ อันนี้คือจะต้องผ่าตัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการป้องกันและดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ด้วยคอลลาเจน Colla Zinc plus C ทานได้ตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ วัยหนุ่มสาวที่อยากฟื้นฟูสภาพผิว อยากผิวออร่า อยากผิวใสทั้งตัวนะคะ แนะนำให้ทานเลยตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของวิตามินซีด้วย มีส่วนผสมของ zinc ด้วยนะคะ zinc ช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกาย ผู้ชายที่กิน zinc ก็จะรู้สึกว่าแบบกระชุ่มกระชวยนะคะจะรู้สึกแบบอ่าเขาบอกว่า zinc อะค่ะ มันมันช่วยเรื่องของการเป็นหมันมีลูกยากด้วยนะคะ ส่วนผู้หญิงก็ปรับฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ร่างกายต้องการแร่ธาตุ zinc ไปอยู่แล้วนะคะ มันทำให้คอลลาเจนของเรานะคะ ได้รับการตอบรับดีมากเลยนะคะ ทานแล้วเห็นผลนั่นเองนะคะ Colla Zinc plus C กระปุกนี้นะคะ สีเหลืองๆนี้ที่เห็นหลายๆคนที่แบบเป็น item บอกต่อนะคะ ไปรีวิวเยอะทั้งใน TikTok เอง ใน Facebook เอง ใน Twitter เองนะคะ เป็นผู้รีวิวผู้ใช้จริงทั้งหมดนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ สุดคุ้มมากๆเลยนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งไม่พอแถมแก้ว shake อีกด้วยนะคะ นี่สองแถมหนึ่งนะคะ แก้ว shake สวยมากนะคะสองแถมหนึ่งแบบนี้ก็คือได้สามกระปุก แล้วก็มีแก้ว shake นะคะ ก็คือเขาจะบอกว่าโปรสองแถมสองนะคะสองแถมสองนี่นะคะ ได้ทั้งหมดสี่ชิ้นเลย หนึ่งพัน บาท ปกติเราจะไม่มีแก้ว shake ให้นะคะ แต่รอบนี้แก้ว shake สำหรับคอลเลกชันหัวเพชรนะคะ เราแถมให้ตั้งแต่โปรเริ่มต้นเลย โปรตั้งแต่ หนึ่งพัน กระปุกนะคะ อันนี้ห้ามพลาดเลยห้ามพลาดนะคะ แก้ว shake มี ทั้งหมดสี่สีนะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพู สีม่วงนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ สีเหลือง แล้วก็สีโอรส สีส้มๆนะคะ ใครชอบสีไหน F แล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ เราจัดให้ เราจัดให้ตามที่อยากได้เลย วันนี้ชงทานคอลลาเจนกัน เดี๋ยวก็ดูก่อนกระปุกไหนมีคอลลาเจนบ้าง จะหมดทุกกระปุกแล้ว ต้องแบบคว้านหาแล้วนะคะ คือคอลลาเจนทานทุกวันเลยนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ คอลลาเจนเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น เป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดนะคะ ใครที่ไม่ทานเคยทานคอลลาเจน อยากให้เปิดใจลองทานดูเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าคอลลาเจนเป็นทั้งอาหารผิวและก็อาหารสุขภาพนะคะ อ่า นี่ นะคะ ทานง่ายไม่คาวนะคะสำหรับใครกังวลเรื่องคาวก็แนะนำให้ทานกับพวกเครื่องดื่มอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำเปล่านะคะ เช่นพวกน้ำผลไม้ พวกชากาแฟนะคะ นมต่างๆนะคะ ที่เป็นเนื้อหรือแม้กระทั่งโยเกิร์ตน้ำซุปน้ำแกงใส่กับข้าวก็ได้นะคะ ร้อนเย็นได้หมดเลยนะคะ แก้ว shake เราให้ไปก็ใช้แบบนี้นะคะสาวๆ เนี่ยพกพาง่ายนะคะ สวยมากๆเลย เป็นหัวเพชรนะคะ ทานได้กับพวกน้ำผลไม้ก็ได้นะคะ ชาไข่มุกก็ได้นะ ใครชอบชาไข่มุกก็สามารถใส่คอลลาเจนไปได้ จริงๆคอลลาเจนใส่ทุกกับทุกเครื่องดื่มแล้วก็กับทุกอาหาร โรยหน้าอาหารก็ได้นะคะ ใครที่อยากมีสุขภาพผิวที่ดี ไม่แก่ก่อนวัยหน้าเด็กนะคะ ก็เป็น item ที่เหมาะสำหรับตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เป็นต้นไปเลย เพราะว่าเนื่องจากสาวอายุ ยี่สิบ หรือว่าหนุ่มอายุ ยี่สิบ เป็นต้นไป คอลลาเจนลดลงทุกๆปีนะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีปัญหาขึ้นมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วใครกินไว้ตั้งแต่ สิบแปด สิบเก้า ก็สามารถทานได้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะใช้ร่างกายเยอะนอนดึกพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทานคอลลาเจนได้นะคะ เด็กๆวัยรุ่นก็ทานได้ สิบ กว่าก็ทานได้นะคะ ไม่ ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยิ่งจะมีผิวดี ใครยิ่งมีแบบปัญหาเรื่องสิวต่างๆนะคะ รอยสิวรอยกระรอยฝ้าต่างๆนะคะ จางลงแน่นอนเลยนะคะ นี่ชงเสร็จแล้วนะคะ กินกับน้ำเปล่านะคะของเราก็จะมีแบบเปรี้ยวนิดๆเพราะว่าด้วยของเรามีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะ ช่วยเร่งการดูดซึมแล้วก็การทำงานของคอลลาเจนนะคะ ไม่อ้วนแน่นอนนะคะก็กินคอลลาเจน Colla Zinc plus C มาประมาณ สี่ปีแล้วนะคะไม่มี <laughs> ไม่ไม่อ้วนเพราะว่าของเราเป็นคอลลาเจนแท้ไม่ผสมน้ำตาลไม่มีแป้งนะคะไม่ทำให้อ้วนแน่นอนใครกังวลเรื่องอ้วนก็แนะนำให้ทานกับน้ำเปล่านะคะหรือว่าเป็นพวกกาแฟที่แบบกาแฟช่วย burn ช่วยลดความอ้วนเนี่ยสามารถใส่ด้วยกันได้เลยจะได้ทั้งเรื่องผิวแล้วก็เรื่องหุ่นด้วยนะคะส่วนใครที่แบบไม่กังวลเรื่องอ้วนก็สามารถเอาไปผสมกับน้ำผลไม้ให้รู้สึกสดชื่นให้รู้สึกแบบกระปรี้กระเป๋าระหว่างวันแล้วก็เพิ่มในส่วนของพวกอ่าน้ำมะเขือเทศก็จะผิวดีขึ้นด้วยนะคะน้ำทับทิมอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนั่งพูดคนเดียวนะคะก็ อย่าลืมโปรโมชั่นนะคะนี่พกพาง่ายพกไปได้ทุกที่ใส่กระเป๋าใส่ใส่อ่ากระเป๋าเดินทางนะคะเดินทางต่างๆพกไปได้เลยนะคะหนึ่งกระปุก ทานได้ประมาณสิบห้าวันวันละหนึ่งช้อนนะคะแล้วก็อย่างที่ก๊อตบอกว่ามีของแถมแบบนี้นะคะนี่ หนึ่งพัน บาทได้แบบนี้นะคะ เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะได้สี่ชิ้นนะคะ หนึ่งพัน บาทโปรนี้ทานได้สี่สิบห้าวันคุ้มมากๆเลยนะคะคุ้มมากๆเลยหรือใครสามารถจะหารกับเพื่อนแชร์กับเพื่อนสั่งซื้อโปรโมชั่นที่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะสั่งซื้อโปรโมชั่นที่แบบคุ้มกว่านี้ก็มีนะนะคะคุ้มกว่านี้ก็มีก็คือโปร หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทโปร สองพันห้าร้อย โปร สี่พัน สามารถอ่าเริ่มโปรโมชั่นที่ตัวเองอยากทานแล้วก็แบ่งหารกับเพื่อนได้สวัสดีค่ะ เห็นคอมเมนต์แล้วเพิ่งมีคนมาคอมเมนต์สวัสดีนะคะสวัสดี นินิวค่ะน้องนินิวนะคะสวัสดีน้องนินิวนะคะตัวก๊อตเองก็อย่างที่บอกว่า ลูกสองอายุจะเข้าสู่สามสิบหกนะคะเราแบบอ่าทนธรรมชาติทำร้ายมาสามสิบหกปีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่อยากแก่ไม่อยากเหี่ยวไม่อยากอ่าแก่ก่อนวัยยังอยากแบบกระปี้กระเป๋ายังอยากมีสุขภาพดีอยากมีสุขภาพดีทั้งสุขภาพข้อเข่าผมเล็บต่างๆรวมไปถึงผิวนะคะผิวบ่งบอกถึงอายุนะคะผิวบ่งบอกถึงอายุนะคะใครผิวสุขภาพดีก็เหมือนแลคนอ่ายังไม่มีอายุนะคะใครแบบดูแห้งเหี่ยวดูขาดน้ำนะคะแต่งหน้าไม่ติดผิวแห้งกร้านก็แลดูมีอายุนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรานะคะอ่าทานเข้าไปแล้วมันได้ทั้งตัวนะคะได้ทั้งตัวเลยทานคอลลาเจนนะคะถ้าทาครีมมันก็ได้แค่ผิวชั้นนอกนะคะถ้าทานแล้วปุ๊บมันก็ได้ทั้งตัวนะคะแต่ว่ามันก็มันก็ต้องเสริมกันไปด้วยกันได้หมดนะคะทั้งตัวทาทั้งตัวกินเองนะคะเป็น item ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวนี้กระปุกนี้นะคะโปรโมชั่นยังเหลืออยู่นะคะ สำหรับวันนี้มีใครถามอะไรเพิ่มไหมคะสวัสดีค่ะคุณแอนนะคะก็อ่าบางคนก็จะเป็นตัวแทนบางคนก็จะเป็น เป็นลูกเพจที่สั่งซื้อเป็นประจำนะคะ เป็นคอลลาเจนที่ลูกค้าสั่งซื้อซ้ำมากเยอะมากที่สุดเลยนะคะเท่าที่ตอบมาก็ทุกเดือนก็จะมีคุณลูกค้ามาทักมาแบบซื้อซื้ออ่าเหมือนเดิมค่ะชุดเดิมค่ะที่อยู่เดิมค่ะอันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่แบบไม่เปลี่ยนใจนะคะบางคนที่เปลี่ยนใจก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าบอกว่าไปกินยี่ห้ออื่นไม่เห็นผลนะคะเขาก็คือทุกคนสามารถลองลองผิดลองถูกได้แล้วลองลองดูนะคะว่าเปรียบเทียบดูว่าทานยี่ห้อนี้กับยี่ห้อกับคอลลาเจนอ่า Colla Zinc plus C ของเรานะคะมันมีความแตกต่างอะไรเกิดขึ้นบ้างในร่างกายของเราแล้วก็ลองเปรียบเทียบผลประสิทธิภาพดูว่าเฮ้ยทานยี่ห้อนี้ ดีจริงนะคะทานคอลลาเจน Colla Zinc plus C ดีจริงเพราะฉะนั้นแล้วอย่าอย่าเปลี่ยนใจเพราะว่าการเปลี่ยนใจก็คืออย่างที่ก็บอกว่าคอลลาเจนแต่ละยี่ห้อมันไม่มันไม่เหมือนกันค่ะถึงจะแบบสรรพคุณเหมือนกันนะคะสรรพคุณเหมือนกันแต่แหล่งที่มาเองคุณภาพเองนะคะรวมไปถึงเกรดรวมไปถึงราคานะคะมันไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะวัดดูที่ผลลัพธ์แล้วกันเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะสำหรับวันหยุดวันนี้ฝากสาวๆอย่าลืมทานคอลลาเจนก่อนออกไปสู่แดดนะคะก่อนออกไปสู่มลภาวะข้างนอกเราจะได้มีผิวสุขภาพดีและสุขภาพแข็งแรงทนต่อมลภาวะต่างๆนะคะไม่อ่าไม่ไม่ไวต่อแสงแดดนะคะทานคอลลาเจนแล้วไม่ไวต่อแสงแดดนะคะผิวขาวก็จะขาวแล้วก็ไม่ไวต่อแสงแดดด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย